เมื่อคลิปก่อนนะครับผมพูดถึงเรื่องของเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงไหมนะครับนี่คือชื่อคลิปก่อนนะครับแล้วก็มีแต่ละท่านก็เขียนมาเล่าในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อของแต่ละคนนะครับว่าหลายคนก็ดีขึ้นนะครับบางคนก็ปานกลางเฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบางคนก็แย่ลงดิ่งลงก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าได้ชื่ออะไรแล้วก็มีความสัมพันธ์ในมุมใดนะครับบางทีชื่อบางชื่อเนี่ยพอใช้นะครับไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆชีวิตก็ค่อยๆแบบ drop ลงก็มีแล้วแต่ว่าเราจะได้ชื่ออะไรครับถามว่ามันมีความสัมพันธ์ไหมก็เป็นตามหลักสถิติมันก็มีบางส่วนนะครับที่มันมีความคล้องจองแล้วก็มีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะมันยังต้องมีเรื่องของดวงชะตาเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของบุญและกรรมและการกระทำนะครับคือมันมีหลายองค์ประกอบนะครับแต่หนึ่งในองค์ประกอบของการ เปลี่ยนชีวิตนะครับส่วนหนึ่งมีเรื่องชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงนะครับคนเกิดวันพุธในเรื่องของ ชื่อหรือตัวเลขเอาตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขครับก็เรียกว่าตัวอักษรดีกว่านะฮะตัวเลขไว้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวตัวอักษรดีกว่าที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับเขาบอกว่าใครที่มีตัวอักษรนะครับที่ เป็นเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองเกี่ยวกับความสำเร็จเดี๋ยวนี้นะครับออยู่ในชื่อเนี่ยโอกาสหรืออ่าง่ายๆคือเส้นทางของการที่จะมีเงินทองหรือว่ามีกินมีใช้นะครับมันก็มีแนวโน้มที่จะ ดีขึ้นในอนาคตนะครับก็แล้วแต่ว่าชื่อโดยรวมของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมก็จะให้ดูว่าถ้าคนเกิดวันพุธนะครับจะมี เนี่ยครับชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง มักจะมีนะครับตัวยอยักษ์รอเรือนะครับลอลิงวอแหวนนะครับสี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวอักษรจะบอกว่าบางคนใช้ชื่อนี้เป็น ชื่อหลักก็ได้บางคนใช้แบบเป็นชื่อ เล่นก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าต้องเป็นชื่อหลักจริงๆนะครับเราถูกเรียกว่าชื่ออะไรนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งแหละแล้วก็ชื่อในทะเบียนบ้านนะครับมันก็เป็น ชื่อที่ใช้นะครับอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าชื่อหลักๆเนี่ยก็มี ตัวยอยักษ์รอเรือนะครับลอลิงวอแหวนของคนเกิดวันพุธนะครับมันก็จะดีพิเศษโดยเฉพาะถ้าอยู่นำหน้านะฮะมันก็เหมือนกับว่า ใครที่แบบถือป้าย ป้ายกีฬาสีนะ เดินนำหน้านะครับถ้า มีตัวอักษรดังกล่าวนี้มันก็เหมือนกับว่า เปรียบเทียบได้กับมีเงินนะครับนำหน้าทำอะไรมันก็จะมีความง่ายขึ้นบ้างหรือไม่ก็อาจจะทำแล้วไม่ทำฟรีทำเปล่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่วันพุธนะครับแต่ถ้าตัวอักษรนี้ไปอยู่ในแบบตำแหน่งตรงกลางหรือตำแหน่งอยู่หลังนะครับมันก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งในการที่จะประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่า ตัวอักษรเกี่ยวกับเงินทองนะครับจริงๆมาจากวิชาภูมิทักษะนะครับใช้ คนเกิดแต่ละวันนะครับ มันจะมีหมวดหมู่อักษรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆในชีวิตนะครับ บริวารนะครับ ลูกบริวารอายุนะครับ คือสุขภาพเดชคืออำนาจวาสนาบารมีตำแหน่งนะฮะ สีนะครับ เงินทองนะครับ มูลอุตสาหมนตรีกาลีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำว่าสีนะครับ สครเรือสีสีนะครับ ตามพจนานุกรมนะครับของอาจารย์เปรื่องนนครท่านกล่าวไว้ว่าคำว่าสีคือเงินทอง คือความสำเร็จ คือความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ คือเรื่องของความเป็นมงคลนะครับ ในความสะดวกสบายต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า จะเปลี่ยนนะจะมีคนชอบถามนะครับว่าถ้าจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยควรจะมีตัวอักษรอะไร ถ้าอยากได้เงินเป็นพิเศษก็มีตัวอักษรเหล่านี้นะครับ ที่จะแทรกเอาไว้มันก็จะดีเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของเงินทองของเกิดวันพุธนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะ ไม่มีเลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูในข้ออื่นๆนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องตัวอักษรอื่นๆที่เกี่ยวพันกับบางคนเกี่ยวกับเรื่องงาน บางคนเกี่ยวเรื่องความรัก บางคนเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ บางคนที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าสุขภาพไม่ดีสมัยก่อนเขาก็จะให้เปลี่ยนนะครับ ไปรดน้ำมนต์เสร็จให้พระเปลี่ยนชื่อซะ ชื่อแซ่ใหม่ซะ ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นใครที่คิดจะเปลี่ยนนะครับ แล้วบางท่านก็อาจจะอยากจะให้แบบ เป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับ หรือบางคนจะทำกิจทำการจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับ ก็อยากให้มี เรื่องของชื่อเสียงนะครับ หรือว่าเงินทองนะครับ ให้มันราบรื่นหน่อย ก็ใช้ตัวอักษรเหล่านี้นะครับ ตั้งเป็นชื่อร้านก็ได้ ตั้งเป็นชื่อเฟซนะครับ หรือชื่อเพจของตัวเองก็ได้นะครับ นี่คือนำมาใช้ถ้าใครทำธุรกิจธุรกรรมนะฮะ มันก็จะเด่นในเรื่องของเงินทองเป็นพิเศษสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวครับของคนเกิดวันพุธนะครับ ตัวอักษรที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับ อืม ถ้าใครที่ เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะอยากจะใช้ชื่อของการทำธุรกิจธุรกรรมนะครับ หรือว่าอยากให้มีความราบรื่นนะครับ ก็ลองเลือกนะครับ ต่อไปถ้าจะใช้ชื่อของ Facebook หรือว่าของเพจนะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ จี เป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น Twitter ไปที่จะใช้ชื่อก็ลองใช้ตัวอักษรเหล่านี้นะครับ ก็จะมี เรื่องของความเป็นสิริมงคลเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับของตัวอักษรที่เกี่ยวกับเงินทองของคนเกิดวันพุธครับ ลาไปก่อน ขอให้โชคดีมีความสุข เป็นกำลังใจให้เสมอครับ สวัสดีครับ